สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำช่วงที่ 2 ช่อง 7 สี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์การกุศลชุดมายา เวลา 16:59 น.วันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จไปยังสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์เขตพระโขนงทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์การกุศลชุดมายาในโอกาสฉลองครบรอบ 12 ปีของการก่อตั้งสถาบัน ซึ่งสถาบันร่วมกับกลุ่มสร้างพลเมืองคุณภาพและนักออกแบบกลุ่มดีโปรเจกต์ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของสถาบันจัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนตื่นตัวในการอนุรักษ์ป่าไม้และมีส่วนร่วมรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนตลอดจนนำรายได้ถวายโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและมอบให้กับวัดสะพังจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้ปลูกป่าชุมชนในวัดและสร้างสวนปฏิบัติธรรมสำหรับพระสงฆ์และประชาชนสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์จัดตั้งขึ้นภายใต้มูลนิธิหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความคิดริเริ่มของพระธรรมมงคลยานหรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเพื่อพัฒนานักออกแบบไทยให้มีคุณภาพและผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ไทยส่งออกไปยังประเทศต่างๆปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรด้านการออกแบบแฟชั่นและหลักสูตรด้านการออกแบบตกแต่งภายในและผลิตภัณฑ์